สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ยางใหม่ซูแม็กนะคะ เป็นยางใหม่ปี ยี่สิบห้า นะคะ ยางใหม่ เอ ที นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เอ ที ปี ยี่สิบห้า นะคะ จัดโปรอยู่ที่ชุด หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลย ถ้าเป็นขอบ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เอ ที ปี ยี่สิบห้า นะคะ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ จะส่งได้ทั่วไทยนะคะ มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางด้วยนะคะ นี่สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า ร้านสัญญาการยางค่ะ สวยนะคะ ราคาถูกนะคะ คุณภาพดีนะคะ ซูแม็กนะคะ คุณภาพดีๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ